กระบี่ไร้เทียมทาน อึ้งเอ็งประพันธ์ น.นพรัตน์เรียบเรียง บทที่ สี่สิบเก้า ลอกคราบคืนชีวิต บนทางน้อยเปลี่ยวร้าง รถม้าชำรุดคันหนึ่งแล่นรุดหน้าอย่างแช่มช้า คนขับรถและม้าที่ลากรถล้วนชราภาพจนตัวงอ ฟันร่วงหลุดจากปาก ภายในตัวรถ ซิมบ่วงกุลและงวยงอ นั่งหันหน้าเข้าหากันอย่างเงียบงัน ทางด้านหลังของพวกนาง ฮุ้นปวยเอี้ยงนั่งแข็งทื่อราวซากศพ ตลอดทั้งร่างเกาะไว้ด้วยวัตถุขาวยองใยดั่งหิมะน้ำแข็ง ฮุ้นปวยเอี้ยงดูไปคล้ายตัวหนอนที่ตกอยู่ในใยแมงมุมตัวหนึ่ง แต่ก็คล้ายตัวไหมที่สำรอกใยไหมพันธนาการตัวเองตัวหนึ่ง ซิมบ่วงกุลจับตาดูการเปลี่ยนแปลงของฮุ้นปวยเอี้ยงตลอดเวลา นางทราบแล้วว่านี่เป็นเรื่องราวใด และทราบว่าฮุ้นปวยเอี้ยงในตอนนี้ไม่อาจรับการรบกวนใดๆ ดังนั้นพอพบว่าภายในสำนักเกิดการเปลี่ยนแปลง ก็เคลื่อนย้ายฮุ้นปวยเอี้ยงออกตามทางลับ พวกนางนับว่าเคลื่อนย้ายทันเวลาพอดี พวกนางจากไปไม่ถึงครึ่งชั่วยาม หอมังกรหงส์ก็ถูกตีแตก ทางลับสายนั้นไม่ได้อยู่ในหอมังกรหงส์หากไม่ใช่บริวารประจำสำนักใหญ่ของสำนักบ่อเต็กวุ่นวายกับการศึก พวกนางไม่แน่นักว่าสามารถหลบหนีออกมาโดยง่ายดายเช่นนี้ หลายปีมานี้นี่เป็นครั้งแรกที่ซิมบ่วงกุลออกจากสำนักบ่อเต็ก ความรู้สึกอ้างว้างเลื่อนลอยเป็นที่คาดคำนวณได้ อีกด้านหนึ่ง บริเวณตึกหลังซึ่งเคยเป็นที่พักของผู้เฒ่ามังกรสมุทรแถบชายฝั่งทะเล ตกโกหงกับโป่เฮียงกุลหันหน้าเข้าหากันอย่างเงียบงัน ด้านหลังพวกนางมีหลุมฝังศพใหญ่หลังหนึ่ง อี้ชงเทียนได้รับการบรรจุฝังอยู่ภายใน นี่เป็นเรื่องเมื่อเจ็ดวันก่อน เป่าเฮียงกุลพลันพบว่า อี้ชงเทียนที่นั่งโคจรพลังมีท่าทีไม่ถูกต้อง พอแตะตรวจดูชีพจรหัวใจของอี้ชงเทียนกลับหยุดเต้นแล้ว ไม่ว่าดูจากแง่มุมใด อี้ชงเทียนเป็นคนตายที่ปราศจากชีวิตแล้ว เป่าเฮียงกุลยามอับจนปัญญาได้แต่บรรจุฝังอี้ชงเทียน แต่นางยังคงรั้งอยู่ที่นี้ เพียงหวังสักวันหนึ่ง ฮุ้นปวยเอี้ยงจะกลับมา อีกประการ นางเมื่อทรยศต่อตระกูลเป่า ก็มีบ้านไม่อาจคืนกลับแล้ว ฮุ้นปวยเอี้ยงไม่ได้กลับมา ผู้ที่รุดมากลับเป็นตกโกหง เป่าเฮียงกุลก็รู้สึกเหนือความคาดหมาย นางพอทราบเรื่องที่ฮุ้นปวยเอี้ยง บุกสำนักใหญ่สำนักบ่อเต็ก ก่อกวนงานวิวายิ่งสะทกสะท้อนใจยิ่ง นางได้แต่ทอดถอนใจ กับตกโกหง เป่าเฮียงกุลไม่ได้มีวาจาเครียดครึ่งแม้สักครึ่งคำ เมื่อพบพานดรุณีที่ทั้งนุ่มนวลทั้งงามด้วยเบญจกัลยาณีเช่นนี้ ตกโกหงไหนเลยไม่ละอายเสียใจได้ เมื่อเอ่ยถึงฮุ้นปวยเอียงดรุณีทั้งสองอดวิตกกังวลแทนมิได้ ฮุ้นปวยเอียงไม่ได้กลับมายังที่นี้ที่แท้ไปยังที่ใด ใช่รับบาดเจ็บสาหัสล้มลงแต่กลางทางหรือไม่ เมื่อสังหรณ์ใจไปในทางร้ายดรุณีทั้งสองล้วนประหวั่นลนลานขึ้นมา จากนั้นเป่าเฮียงกุลชักนำต๊กโกหงมาถึงหน้าหลุมฝังศพของอี้ชงเทียน ต๊กโกหงขณะจะคุกเข่าลงพลันพบว่าผิวดินเกิดการสั่นสะเทือนเป่าเฮียงกุลก็รู้สึกตัวสายตายามกวาดมองพลันอุทานด้วยความแตกตื่น หลุมฝังศพหลังนั้นกลับปริแตกอย่างแช่มช้าแยกออกเป็นหลายเสี่ยงเป่าเฮียงกุลต้องถามโพลงว่า หงเจเจ้นี่เป็นเรื่องราวใด ตกโกหงกล่าวว่า ผีดิบคืนชีพ คำพูดพอกล่าวใบหน้าก็แปลเปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำทันใด บังเกิดเสียงดังปานฟ้าร้องหลุมฝังศพนั้นกลับแตกระเบิดออกเงาร่างสายหนึ่งกลับพุ่งทะยานออกจากหลุมฝังศพ ท่านใบหน้าแดงเปล่งปลั่ง ในเสียงกู่ร้องดังยาวนานหมุนตัวตีลังกากลางอากาศทอดหนึ่งทิ้งตัวลงที่เบื้องหน้าเป่าเฮียงกุลและต๊กโกหง ดรุณีทั้งสองหน้าแปลเปลี่ยนอีกคราถอยกายไปสามก้าวแตกตื่นจนปากอ้าตาค้าง คนในหลุมกลับหัวร่อออกมากล่าวว่า เด็กโง่เขลา พวกเจ้ากลัวอะไร คนในหลุมคืออี้ชงเทียนจริงๆ เป่าเฮียงกุลค่อยระงับขวัญอันแตกตื่นลงถามอย่างสงสัยใจ ผู้อาวุโสท่าน อี้ชงเทียนหัวร่อดังๆกล่าวด้วยสีหน้าปิติยินดี สามสิบปีที่คร่ำเคร่งฝึกปรือในที่สุดเราฝึกปรือลมปราณไหมฟ้าสำเร็จแล้ว เป่าเฮียงกุลและต๊กโกหงงงงันอีกครากล่าวว่า ลมปราณไหมฟ้า นี่เป็นหนึ่งในเจ็ดสุดยอดวิชาของสำนักบูตึง เนื่องเพราะซือแปะถูกคนลอบสังหารไม่สามารถถ่ายทอดเคล็ดวิชาตอนท้ายออกมา เป็นเหตุให้ฝึกปรือไม่สำเร็จจนบัดนี้เราค่อยตีความซึ้งถึงแก่นแท้ เป่าเฮียงกุลและต๊กโกหงรับฟังอย่างตะลึงลานอี้ชงเทียนกล่าวสืบต่อ ไหมฟ้าสำรอกใยพันธนาการตัวเองพอดีพ้องกับหลักที่ว่าพาตัวสู่ความตายค่อยกลับฟื้นคืนชีวิต เคล็ดวิชากำลังภายในนี้ต้องเป็นผู้ศึกษาวิชากำลังภายในอย่างลึกซึ้งจึงเข้าใจขั้นตอนต่างๆได้ แต่ต้องเป็นผู้ที่ปราศจากพลังฝีมือค่อยฝึกปรือสำเร็จ เราเพียงใช้พลังฝีมือของตนเองเข้าฝึกปรือ ย่อมยิ่งฝึกยิ่งย่ำแย่ เป่าเฮียงกุลถามว่า เจตนาของงี้แป๋บิดาบุญธรรมคือต้องทำลายพลังฝีมือตนเองก่อนฝึกปรือตั้งแต่ต้นใหม่จึงฝึกลมปราณไหมฟ้าเป็นผลสำเร็จ มิผิด เชกเช่นกับผีเสื้อตัวไหมตัวหนึ่งสำรอกไหมพันธนาการตัวเองลอกคราบดั้งเดิมออกจากนั้นกลายเป็นผีเสื้อทลายรังไหมออกมาโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้า เอ่ยถึงตอนนี้ทอดถอนใจแล้วกล่าวต่อ วันนั้นเราแม้รับประทานตัวยาที่เอียงน้อยหามาลงไป แต่หวนนึกถึงตนเองอายุมากแล้ว ต่อให้ตนเองสามารถเชื่อมต่อเอ็นเท้าก็ไม่แน่นักว่าสามารถกระทำการอันใด อดท้อแท้ทอดอาลัยมิได้ มิคาดสมองกลับโปร่งโล่งจิตใจเคลิบเคลิ้มเลื่อนลอยลมปราณโคจรหมุนเวียนอย่างสงบ ดุจเดียวกับผีเสื้อตัวไหมจำศีลก็มิปาน เป่าเฮียงกุลฝืนยิ้มกล่าวว่า ข้าพเจ้ายังเข้าใจว่าผู้อาวุโสตายแล้วจริงๆ อี้ชงเทียนกล่าวว่า อาการจำศีลนั้นไม่แตกต่างจากตายแล้วจริงๆกำลังภายในที่ฝึกอยู่ก่อนจะสูญสลายลมปราณไหมฟ้ากลับก่อตัวขึ้นทีละน้อยงอกเงยโดยไม่ขาดตอน เป่าเฮียงกุลและต๊กโกหงกล่าวโดยพร้อมเพรียง ขอแสดงความยินดีต่อผู้อาวุโส อี้ชงเทียนพลันฉุกใจคิดรีบถามว่าปวยเอี้ยงอยู่ที่ใด รีบเรียกมันมาเราจะถ่ายทอดเคล็ดวิชาลมปราณไหมฟ้าแก่มัน ผนึกกำลังพวกเราทั้งสองกอบกู้เกียรติภูมิของสำนักบูตึงโดยพร้อมเพรียง ท่านพอออกปากถามสตรีทั้งสองต้องหันไปมองหน้ากันทอดถอนใจออกมา เมื่อทราบข้อเท็จจริงทั้งหมด อี้ชงเทียนก็สะทกสะท้อนดุจเดียวกัน แทบเป็นเวลาเดียวกันวัตถุสีขาวบนผิวกายฮุ้นปวยเอี้ยงพลันปริแตกกระเทาะหลุดร่วงลงมาทีละชิ้นงวยง้อแลเห็นเป็นบุคคลแรกต้องอุทานอย่างแตกตื่นซิมบ่วงกุลกวาดตามองกลับยิ้มออกมา ในที่สุดฮุ้นปวยเอี้ยงลืมตาขึ้นซิมบ่วงกุลจึงกล่าว ขอแสดงความยินดีต่อเจ้าในที่สุด ฝึกปรือลมปราณไหมฟ้าสำเร็จ ฮุ้นปวยเอียงตะลึงลานกับที่กล่าวว่า ว่ากระไร ซิมบ่วงกุลกล่าวว่า ครั้งกระโน้นจูทีเจ้าแชสงรับบาดเจ็บสาหัส ตกอยู่ในห้วงคับขันร่อแร่ได้รับการช่วยเหลือจากเรา ทราบว่าตระกูลซิมเรามีปมเด่นที่กำลังภายในลึกล้ำ กอบกับตีความลมปราณไหมฟ้าไม่เข้าใจ จึงคัดลอกเคล็ดวิชาแก่เราชุดหนึ่ง หวังว่าเราสามารถตีความเข้าใจ หลายปีมานี้ไม่มีผลลัพธ์อันใด ก่อนหน้านี้เพื่อช่วยเหลือเจ้าจึงถ่ายทอดกำลังภายในเข้าสู่ร่างเจ้า มีคาด พลังคล้ายทำนบทลายไม่อาจควบคุมรั้งยั้งค่อยทราบว่าเป็นเรื่องราวใด ฮูหยินข้าพเจ้ายังไม่เข้าใจ ซิมบ่วงกุลเอื้อนเบาๆตั้งใจเย็บปักถักร้อยชุดวิวาเพื่อผู้อื่น ฮุ้นปวยเอียงฉุกใจคิดกล่าวว่า เจตนาของฮูหยินคือลมปราณไหมฟ้าแม้เป็นฮูหยินฝึกปรือแต่เพียงเป็นพลังขุมหนึ่งพอถ่ายทอดเข้าสู่ร่างข้าพเจ้าค่อยบังเกิดประสิทธิผล ซิมบ่วงกุลทอดถอนใจกล่าวว่า ผีเสื้อตัวไหมต้องผ่านการแกะรังสาวใหญ่จึงสามารถถักสานเป็นเสื้อผ้าไหมฟ้าทำรังโดยไม่เป็นตัวของตัวเอง ผู้ที่บัญญัติลมปราณไหมฟ้านี้นับว่ามีจิตเจตนาลึกล้ำจริงๆหงวยงอสอดคำขึ้น กงจื้อฮูหยินถ่ายทอดลมปราณไหมฟ้าแก่ท่านกำลังภายในของตนเองกลับเสื่อมสูญไป ฮุ้นปวยเอี้ยงฟังถึงตอนนี้รีบหมอบกราบกับพื้นกล่าวว่า พระคุณชุบชีวิตของฮูหยินป่วยเอียงขอจดจำจารึกชั่วชีวิต ซิมบ่วงกุลประคองฮุ้นปวยเอี้ยงขึ้นกล่าวว่า กงจื้อไม่ต้องขอบคุณเราทุกประการล้วนเป็นเจตนาของฟ้า ฮุ้นปวยเอี้ยงค่อยสังเกตสภาพรอบข้างกล่าวว่า ที่นี้ที่แท้เป็นสถานที่ใดหงวยงอตอบว่า เป็นครอบครัวชาวนาแห่งหนึ่งออกจากสำนักบ้อเต็กมาไกลโขสมควรเป็นสถานที่ปลอดภัยแล้ว ฮุ้นปวยเอี้ยงฉุกใจคิดถามว่า หรือว่าสำนักบ้อเต็กเกิดเหตุวุ่นวายใด ซิมบ่วงกุลสั่นศีรษะทอดถอนใจหงวยงอกล่าวว่า สำนักบ้อเต็กถูกบูตึงง้อใบผนึกกำลังจู่โจมพวกเราฉกฉวยโอกาสที่วุ่นวายหลบหนีออกมา ฮุ้นปวยเอี้ยงส่งเสียงดังอ้อรู้สึกเหนือความคาดหมายอย่างใหญ่หลวงหงวยงอกล่าวสืบต่อ แต่ไม่ทราบเพราะเหตุใดสำนักบูตึงง้อใบเพิ่งยึดครองสำนักบ้อเต็กไว้ ก็ถูกคนของหุบเขาสรานรมอะไรนั่นสยบไว้ ฮุ้นปวยเอี้ยงหน้าแปลเปลี่ยนไปฉุกคิดถึงโป่เง็กจือต้องกำหมัดร่ำร้องว่า เป็นมันต้องเป็นมันแน่นอน ซิมบ่วงกุลถามโพลงว่า ผู้ใด ฮุ้นปวยเอี้ยงกล่าวอย่างปวดร้าว โป่เง็กจือมันเป็นเจ้าสำนักบูตึงคนปัจจุบันและเป็นหลานชายของเทียนตีแห่งหุบเขาสรานรม ซิมบ่วงกุลทอดถอนใจยาวกล่าวว่า คนผู้นี้นับว่ามีความคิดอ่านลึกซึ้งยิ่ง ใช่แล้วฮูหยินตอนนี้ท่านมีความคิดอ่านประการใด เราหวังสอบพบหงยี้ก่อน นางเป็นไรแล้ว ขณะที่เจ้าหลบหนีเข้าหอมังกรหง นางก็หลบหนีออกจากสำนักบ้อเต็กคาดว่าไปเสาะหาเจ้า ฮุ้นปวยเอี้ยงตากระจ่างวูบกล่าวว่า หากเป็นเช่นนั้น นางคงไปยังที่อยู่ของอี้ซือแปะ อยู่ที่ใดกงจื้อสามารถชี้แนะหนทาง ข้าพเจ้าจะส่งฮูหยินไปเอง ซิมบ่วงกุลน้อมกายกล่าวว่า รบกวนกงจื้อแล้ว ฮุ้นปวยเอี้ยงรีบเบี่ยงกายหลบเลี่ยงกล่าวว่า ฮูหยินกล่าวรุนแรงไป ฮุ้นปวยเอี้ยงพอส่งซิมบ่วงกุลสองนายบ่าวถึงสถานที่อยู่ของอี้ชงเทียนอี้ชงเทียนกำลังตระเตรียมเดินทางสู่บูตึง เมื่อพบกันอีกคราคล้ายอยู่อีกโลกหนึ่งอดสะทกสะท้อนมิได้ ซิมบ่วงกุลและตกโกหงสองแม่ลูกก็เป็นเช่นเดียวกัน เมื่อทราบว่าฮุ้นปวยเอี้ยงได้รับความช่วยเหลือจากซิมบ่วงกุลฝึกปรือลมปราณไหมฟ้าสำเร็จอี้ชงเทียนแม้ปิติยินดีแต่ก็อดประหลาดใจมิได้ ซิมบ่วงกุลกับเจ้าสำนักแชซงที่แท้มีความสัมพันธ์อย่างไร เจ้าสำนักแชซงฉะไหนถ่ายทอดเคล็ดวิชาไหมฟ้าแก่นางโดยพละการ อี้ชงเทียนแม้ประหลาดใจแต่ไม่ได้ซักถาม หลังจากผ่านเคราะห์กรรมครั้งนี้นิสัยใจคอของท่านก็เปลี่ยนไปมากนัก ที่ผ่านไปปล่อยให้ผ่านพ้นเถอะ ที่ต้องการเฉพาะหน้าคือปัญหาเกี่ยวกับหุบเขาสรานรมสุดท้ายอี้ชงเทียนตกลงนำฮุ้นปวยเอี้ยงบุกสำนักใหญ่สำนักบ้อเต็กซึ่งถูกหุบเขาสรานรมยึดครองไว้ ตกโกหงห่วงใยกังวลต่อความปลอดภัยของตกโกบ้อเต็กก็ขอร่วมทางด้วย มีแต่โป่เฮียงกุลลำบากใจที่สุด ในที่สุดนางตกลงใจรั้งอยู่ดูแลซิมบ่วงกุล อี้ชงเทียนฮุ้นปวยเอียงและพวกล้วนเข้าใจความรู้สึกของโป่เฮียงกุล ตกโกหงก็เข้าใจความรู้สึกโป่เฮียงกุลดี นางยังน่าเวทนากว่าตนเองนางลอบฉุดลากฮุ้นปวยเอียงมาด้านข้างเรียกให้ฮุ้นปวยเอียงหาทางอธิบายต่อโป่เฮียงกุล สภาพเช่นนี้ล้วนปรากฏแก่สายตาโป่เฮียงกุล นางเข้าใจความรู้สึกของทั้งหมดเป็นอย่างดีและเพียงกล่าวว่า ลูกผู้ชายมีบ้างไม่พึงกระทำและมีบ้างพึงกระทำ เพียงหวังให้ท่านยั้งมือไว้ไมตรีละเว้นชีวิตเอี่ยเอี้ยและกอกอเราสักครา ฮุ้นปวยเอียงผงกศีรษะโดยไม่ลังเล แสงไฟสว่างไสวเท่าใดห้องศิลาเยือกเยียบสีหน้าของตกโกบ้อเต็กเย็นเยียบยิ่งกว่า ห้องศิลาอยู่ใต้บ่อแห้งขอดบริเวณวัดโบราณกลางทุ่งร้างแห่งหนึ่ง นับเป็นสถานที่ลับสุดยอดดังนั้นแม้อยู่ใกล้กับสำนักใหญ่สำนักบ้อเต็กและคนของหุบเขาสรานรมก็ตรวจค้นละแวกนี้โดยละเอียดกลับไม่ประสบพบผ่าน ห้องศิลานี้ก่อสร้างโดยประมุขสำนักบ้อเต็กรุ่นก่อน แห่โหเทียนชงใช้เป็นที่ซ่อนตัวเมื่อยามจำเป็น สุดท้ายแห่โหเทียนชงไม่ได้ใช้ตกโกบ้อเต็กผู้เป็นศิษย์กลับใช้แทน ตกโกบ้อเต็กย่อมสะทกสะท้อนยิ่ง ก่อนที่จะร่วงลงจากหน้าผาตกโกบ้อเต็กใคร่ครวญเป็นมั่นเหมาะดังนั้นมิเพียงไม่เสียชีวิตกลางดงหินก้นหุบเหว ทั้งยังยึดเหนี่ยวเถาวัลย์เส้นหนึ่งทันเวลาหยุดการร่วงหล่นลงไป ด้วยฝีมือของตกโกบ้อเต็กคิดปีนป่ายกลับขึ้นหน้าผาย่อมเป็นเรื่องง่ายดายยิ่ง ตกโกบ้อเต็กแม้รับบาดเจ็บไม่น้อยจะอย่างไรมีพลังการฝึกปรือหลายสิบปีอาศัยกำลังภายในอันลึกล้ำสะกดอาการบาดเจ็บไว้ชั่วคราว เมื่อกลับขึ้นบนหน้าผาตกโกบ้อเต็กไม่กล้าลงจากเขาเสาะหาสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งซ่อนตัวไว้โคจรพลังรักษาอาการบาดเจ็บ ค้างแรมบนเขาคืนหนึ่งเช้าวันที่สองกงซุนหงก็ขึ้นเขามาเสาะหาร่องรอยของตกโกบ้อเต็ก ตกโกบ้อเต็กรอจนแน่ใจว่าปลอดภัยแน่นอนค่อยปรากฏออกพบหน้ากงซุนหง นับแต่ถือกำเนิดมานี่นับเป็นครั้งแรกที่ตกโกบ้อเต็กมีสภาพทุลักทุเลป่านนี้ กงซุนหงพอเห็นสภาพของซือแป๋อดรันทดหดหู่มิได้ จากนั้นทั้งสองกลางคืนเดินทางกลางวันพักผ่อนกลับมาถึงละแวกสำนักใหญ่สำนักบ้อเต็ก มาดว่าคาดการได้อยู่ก่อนแต่เมื่อเห็นสำนักใหญ่สำนักบ้อเต็กเปลี่ยนเจ้าของคนของหุบเขาสรานรมเข้าๆออกๆตกโกบ้อเต็กก็คั่งแขนแทบกระอักโลหิต แต่ตกโกบ้อเต็กยังสะกดกล้ำกลืนไว้ หลังจากนั้นทั้งสองใช้ชีวิตอยู่ในห้องศิลาตอนนี้อาการบาดเจ็บของตกโกบ้อเต็กทุเลาเป็นปกติแล้ว กงซุนหงดูแลอาหารการกินของตกโกบ้อเต็กตลอดเวลา บางครั้งปลอมแปลงโฉมออกไปสืบเสาะข่าวคราว ที่ได้รับล้วนไม่ใช่ข่าวดีแต่กงซุนหงรอถึงวันนี้ค่อยบอกต่อตกโกบ้อเต็ก สำนักบ้อเต็กล่มสลายแล้ว บริวารตามสาขาต่างๆแตกสารซ่านเซน มีอยู่ไม่น้อยที่โยกย้ายเข้าสังกัดหุบเขาสรานรม ตกโกบ้อเต็กพอฟังกลับหัวร่อดังๆออกมากล่าวว่า คำพูดที่เจ้าสำนักแชสงเคยกล่าวบนยอดเขาชมอาทิตย์นับว่าซึ้งถึงแก่นแท้จริงๆ สำนักบ้อเต็กจะอย่างไรเป็นการรวมตัวของชาวมิจฉาชีพ ต้นไม้ใหญ่พอโค่นล้ม ฝูงวานอนก็แตกกระจาย พลันชะงักเสียงหัวร่อโบกมือกล่าวว่า เจ้าออกไปเฝ้ารักษาการที่เบื้องนอก กงซุนหงกล่าวว่าซือแป๋ ตกโกบ้อเต็กกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยว ครั้งนี้ เราต้องฝึกลมปราณมิกสัญญีให้สำเร็จให้จงได้ เจ้าสำนักแชสงตายแล้วสำนักบ้อเต็กถูกหุบเขาสรานรมตีแตก ซิมบ่วงกุลที่หอมังกรหงย่อมไม่อาจรอดชีวิตได้ ตอนนี้ ยังมีเรื่องใด บันดาลให้ตกโกบ้อเต็กแบ่งแยกสมาธิอีก ผ่านพ้นไปครึ่งเดือนยามวิกาลกงซุนหงขณะจะเข้านอนพลันได้ยินซุ้มเสียงประหลาดชนิดหนึ่ง พอเหลียวควับไปแว่วเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นปานฟ้าร้องประตูห้องศิลาแตกระเบิดเป็นเสี่ยงเสี่ยง กงซุนหงรีบถลันหลบไปด้านข้าง สะเก็ดหินที่แตกระเบิดยังไม่ร่วงลงตกโกบ้อเต็กก็ลอยตัวเหินเวหาสาดพุ่งร่างออกมา ตกโกบ้อเต็กยังอยู่ในท่าขัดสมาธิ พอออกจากห้องศิลาค่อยเหยียดเท้าทั้งสองยืนหยัดอยู่บนพื้นอย่างมั่นคงดุจขุนเขา เสื้อผ้ายังเบ่งพองกระพือชั่วครู่ค่อยสงบลง กงซุนหงพอเห็นเช่นนั้นทราบว่าเป็นเรื่องราวใด สะอึกไปหมอบกราบลงกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีต่อซือแป๋ ตกโกบ้อเต็กกล่าวว่า เรานับว่าฝึกลมปราณมิกสัญญีถึงชั้นที่เก้าแล้วสำหรับชั้นที่สิบ ชั่วชีวิตนี้อย่าคาดหวังแล้ว ปากแม้กล่าวเช่นนี้ยังไม่อาจปกปิดแววภาคภูมิยินดีได้ กงซุนหงรีบถามว่า ซือแปะท่านฝึกลมปราณมิกสัญญีถึงขั้นที่เก้าสามารถพลิกสถานการณ์แพ้พ่ายกลับมาหรือไม่ หากสู้กันตัวต่อตัวเพียงฝึกถึงขั้นที่แปดคนของหุบเขาสารานรมก็ไม่มีผู้ใดเป็นคู่มือของเรา แต่พวกมันหากผนึกกำลังกลุ่มจู่โจมต่อให้เราสามารถประหัตประหารพวกมันก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนออกไป หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวสืบต่อ หากคิดพลิกสถานการณ์แพ้พ่าย ตอนนี้ต้องใช้ปัญญาความคิดสักครา กงซุนหงกล่าวว่า ซื่อแปะขายมีแผนการเป็นมั่นเหมาะแล้ว ตกโกบ้อเต็กเพียงแต่ยิ้มซึ่งความจริงก่อนที่จะกักตัวเองฝึกฝีมือเพิ่มเติม ตกโกบ้อเต็กก็ครุ่นคิดวางแผนไว้แล้ว